สวัสดีค่ะยิน WegoVegan ค่ะ บอกตามตรงเลยนะคะว่ายัง move on จากกระท้อนไม่ได้เลยนะคะตอนนี้มาค่ะ วันนี้เรามาทำตำกระท้อนปลากรอบรสนัวกันดีกว่าค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนไปทำกันเลยนะคะ เริ่มจากปลอกเปลือกกระท้อนกันก่อนค่ะ กระท้อนเนี่ยแนะนำให้ปลอกหนาๆได้เลยนะคะ ก็จะช่วยลดความฝาดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวไว้สักครู่ วิธีนี้ก็จะช่วยให้กระท้อนไม่ดำค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดความฝาดความเปรี้ยวของกระท้อนได้อีกด้วยนะคะ ส่วนปลากรอบใช้โปรตีนเกษตรสี่เหลี่ยมแช่น้ำให้นุ่มนำมาหั่นแล้วก็ทอด จากนั้นก็เคลือบด้วยซอสน้ำตาลมะพร้าวกับซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็โรยงาค่ะ โขลกพริกแห้งนะคะ ตามด้วยพริกสดค่ะ โขลกพอหยาบนะคะ ความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วลิสงค่ะ บุบเขาเบาๆเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของกระท้อนนะคะ ถ้ากระท้อนเราเปรี้ยวมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าเจค่ะ ยินใช้ยี่ห้อลุงดำนะคะ ยี่ห้อนี้ก็แนะนำค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็บี้น้ำตาลให้ละลายนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเปราะค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมดูได้นะคะ แล้วก็ปรับรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นพระเอกของเรานอนแช่น้ำเกลือเล่นอยู่นานแล้วนะคะ แล้วก็นำมาสับๆเฉาะๆค่ะ จากนั้นก็ฝานเขาเป็นเส้นได้เลย ใส่เม็ดเขาลงไปด้วยนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูอีกทีนะคะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย โรยด้วยปลากรอบเจของเราค่ะ แล้วก็ถั่วลิสงอีกเล็กน้อยก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ได้เวลาชิมแล้วนะคะ รสชาตินี่บอกว่าสุดจริงๆค่ะ แซ่บมาก แล้วก็มีความเปรี้ยว หวานเผ็ด คือมาทุกรสเลย ปลาร้าก็แบบนัวมากๆค่ะ โปรตีนกรอบนี่ก็เข้ากันได้ดีนะคะ ฤดูกาลนี้ใครยังไม่ได้กินเนี่ยรีบเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ใครอยากให้ยินทำเมนูไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้WegoVeganลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ